เป็นคลิปที่ทำเอาคนดูยิ้มตามกันเลยทีเดียวครับ เมื่อบอย พิษณุเป็นหนึ่งในเพื่อนๆที่ร่วมวางแผนกับว่าที่เจ้าบ่าว ตาม เธียรวิชญ์ เซอร์ไพรส์ปุยฝ้าย เอ เอฟ เพื่อคุกเข่าขอแต่งงานบนเรือกลางแม่น้ำ ขณะที่ปาร์ตี้กับเพื่อนๆแบบไม่ทันตั้งตัว ทำเอานักร้องสาวเหวอสุดๆ ก่อนน้ำตาจะแตกแล้วตอบ say yes กลายเป็นว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปที่กำลังจะสละโสดเร็วๆนี้ งานนี้เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากครับ ไปรับชมคลิปสุดเซอร์ไพรส์นี้ได้เลยครับ
ยำดีมาก
ยำดีป่ะ
บอกเผ็ดสุดๆ นี่ก็น้ำตาแตกเลย โอ๊ย
เซอร์ไพรส์
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โอ๊ยอะไรเนี่ย โอ๊ย อะไรอะไรของมึงเนี่ย
เอ้า อย่าร้อง จะร้องทำไม
ไม่ได้หรอก
แต่งงาน เห็นไหม ไม่ร้องนะ ป๊าป๊าอยู่คนเดียว
ดีใจด้วยนะ
อ่ะโชว์แหวนหน่อยค่ะโชว์แหวนอีกทีค่ะ เอ้ย
มืดไหม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณครับ